สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ x5 Channel โดยวันนี้เราจะมาพูดถึง 5 คู่รักในอนิเมะเรื่อง Black Clover โดยวันนี้เราจะยกมา 5 คู่ที่ผมคิดว่าน่าจะลงเอยกันในที่สุดครับ มาคู่แรกของเรากันเลยนะครับ คู่ของยามิกับชาลอตความเป็นไปได้ที่คู่นี้จะลงเอยกันนะครับ ซึ่งผมดูจากเนื้อเรื่องที่ปูมาขนาดนี้นะครับ ผมคิดว่าความที่คู่นี้น่าจะลงเอยกัน น่าจะเกิน 70%กันเลยล่ะครับ ดูจากชาลอตที่เป็นผู้หญิงปากแข็ง แต่เธอก็ไม่เคยตกหลุมรักใคร แต่ต้องมาตกหลุมรักหนุ่มอัศวินจากต่างแดน ส่วนยามิก็น่าจะชอบเธอเหมือนกัน แต่ที่ผมยังไม่ให้คู่นี้ 100%นะครับ เพราะว่ายามินี่แหละครับ ที่พี่แกยังมี something กับผู้หญิงอีกคนอย่างวาเนสซ่าแม่มดสาวประจำหน่วย แต่ผมคิดนะครับว่าระหว่างวาเนสซ่ากับยามิเป็นความรักแบบลูกน้องกับหัวหน้า พูดถึงแม่มดสาวสุดเซ็กซี่ขยี้ใจประจำหน่วย อย่างวาเนซ่าแล้วก็ ผมขอพูดถึงคู่ถัดไปกันเลยนะครับ นั่นก็คือคู่ของฟินลันกับวาเนซ่าของเรานั่นเองครับ เนื่องจากทั้งสองคนเคยได้ร่วมภารกิจกันบ่อยๆ แถมวาเนซ่ายังชอบหยอดให้ฟินลันเขินอยู่ตลอด แถมในส่วนของการต่อสู้ทั้งสองคนยังเข้าขากันสุดๆครับ ผมเลยคิดว่าคู่นี้น่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ได้รักกันในที่สุดครับ และมาอีกคู่หนึ่งที่ถ้าไม่พูดถึงคงจะไม่ได้ อย่างแอสตากับโนเอล ถึงแม้ว่า character ของพระเอกจะเป็นคนสู้ไม่ถอย จะทำให้ใจสาวๆหลายๆคน อย่างมิโมซากับรีเบคก้าหวั่นไหวไปบ้าง แต่ผมก็คิดนะครับว่ายังไงเนี่ยโนเอลกับแอสตาก็ต้องลงเอยกันในที่สุด เพราะเรื่องที่ปูมาว่าโนเอลชอบแอสตาขนาดนี้ จะให้แอสตาไปกับคนอื่นก็จะดูโหดร้ายเกินไปนะครับ คู่ต่อไปนะครับ ได้แก่ คู่ลิวกับชามี่ เหตุผลที่ผมคิดว่าคู่นี้จะลงเอยกันนะครับ มาจากเหตุผลส่วนตัวล้วนๆเลยครับ และถ้าใครได้ดูจนเลยหลังจากจัดการพวกเอลไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะเห็นนะครับ ว่าลิวแอบชอบชามี่อยู่ครับ เพราะว่าคนที่ช่วยลิวจากการสิงของวิญญาณของเอลก็คือชามี่ครับ และขนาดตัวของทั้งสองคนก็ไล่เลี่ยกัน ผมจึงคิดว่าน่าจะเป็นการจับคู่ที่เหมาะสมที่สุดครับ และคู่สุดท้ายนะครับก็คือคู่ของมิโมซากับพระรองของเราอย่างยูโน่ถึงแม้ในเนื้อเรื่องตอนนี้ทั้งสองคนจะไม่มีวี่แววที่จะรักกันเลย แถมมิโมซายังแอบชอบแอสตาอีก แต่ผมคิดนะครับว่าการที่ทั้งสองคนนี้ได้อยู่หน่วยเดียวกัน ในภายภาคหน้าคงจะมีบทบาทของความรักของทั้งสองคน ออกมาให้พวกเราได้ดูอย่างแน่นอนครับ ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 5 คู่รักในอนิเมะเรื่อง Black Clover เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ โต้ตอบกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะครับ กด sub กด like เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ x5 Channel ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ